สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับผมครับจักรินรถมือสองนะครับ พิกัดรถนะครับ พี่น้องสามารถมาดูได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องชมรอบคันนะครับ นี้เป็นรถปลดป้ายนะครับ ผมเอามาทำเป็นรถบ้านเรียบร้อยเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถปี สองพันสิบสี่ ตรงกับปี ห้าเจ็ด นะครับผม ขับดีมากนะครับผมผมวิ่งมาจากพิษณุโลกนะครับ อ่าราคาตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถคันนี้นะครับเน้นขายเงินสดนะฮะเพราะว่าไฟแนนซ์ไม่รับจัดนะครับเพราะรถประเภทที่เคยทำรถรับจ้างมาก่อนนะฮะไฟแนนซ์ไม่รับจัดนะครับผม สามารถเข้าไฟแนนซ์ได้ได้แต่ไม่เยอะนะฮะได้สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นในช่วงที่เราติดขัดนะครับก็จัดได้นะครับผม นี่ผมตั้งราคาไว้ที่หนึ่งแสน แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมมีเอกสารครบพร้อมโอนนะครับโอนได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ เดี๋ยวพาพี่น้องชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวล็อกนิดนึง รุ่นนี้นะครับสามารถแปลงโฉมได้นะครับผมนี่ นะครับสามารถแปลงโฉมได้นะครับ แปลงโฉมเป็น สองพันสิบเจ็ด ได้นะครับผม รถเดิมๆนะครับคันนี้ครับ คันนี้เป็นรุ่นตัว G เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม ไมล์วิ่งที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับมีถุงลมนิรภัยสายขวานะครับผม ย้ำนะครับเคยเป็นรถแท็กซี่ปลดป้ายมาก่อนนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่รับได้ก็โทรมานะครับผม กุญแจรีโมทกันขโมยนะครับอยู่ครบนะครับผม ตะเข็บรอยอาร์คนะฮะนี่นะครับ รถทำสีตัวถังเดิมกับโรงงานเลยนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับผม สนใจก็ มาชมกันก่อนนะครับ สนใจก็มาดูรถก่อนที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีนะครับ เดี๋ยวพาไปมาชมห้องเครื่องก่อนนะครับ นี่นะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับผมช่วงล่างแน่นนะครับขับทางไกลมาจากพิษณุโลกแล้วนะครับ สนใจก็มาลองขับก่อนก็ได้นะครับที่บ้านแต้นะครับผม นะครับรถอยู่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ มีเอกสารครบพร้อมโอนนะครับผม โอ้ลมแรงพี่น้องนะครับขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไปก่อนเด้อนะครับผม ลมแรงมากเลยนะครับ